สวัสดีค่ะ แม่แม่เดย์มาแล้วนะคะ วันนี้แม่แม่เดย์มีอะไรมาเสนอเอ่ยดูนะคะ วันนี้แม่แม่เดย์มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าถักไหมพรมเชือกฟอกนะคะ นี่กำลังอินเทรนด์เลยนะคะ กำลังอินเทรนด์เลยนะคะ วันนี้แม่แม่เดย์ก็เอามาให้เพื่อนๆชมดู เอ๊ะแล้วหมวกเกี่ยวอะไร เดี๋ยวมาฟังกันตอนหลังนะคะ อันนี้คือกระเป๋าเขาเรียกว่ากระเป๋าอะไรนะ แฮนด์เมดนะคะ นี่เลยกระเป๋าถักไหมพรมเชือกฟอกนะคะ ไหมพรมเชือก ฟอกนะคะ เออก็ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮิตกันมากเลยสำหรับหมู่วัยรุ่นนะคะ สีสีจะแบบว่าแจ่มๆนะคะ อันนี้ก็แม่แม่แม่เดย์เลือกมาสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะคะกำลังอินเทรนด์เลยสีเขียวช่วงนี้นะคะตะมุตะมิน่ารักมากๆเลยนะคะ จะมารีวิวให้ดูว่ากระเป๋าเออทรงจะขนาดเท่าไหนอะไรเท่าไหร่นะคะ อันนี้แม่แม่เดย์จะวัดให้เลยนะคะ อันนี้นะคะสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ของเรานะคะ ก็ความความกว้างนะคะ ก็จะประมาณ ยี่สิบแปด เซนค่ะ นี่ ยี่สิบแปด เซนนะคะ ความยาว ความยาวน่าจะอยู่ ยี่สิบแปด เซนเหมือนกัน นะคะ ยี่สิบแปด เซนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ช่วงก้นนะคะ ก้นที่ความกว้างของก้นก็ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะคะ ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะคะกระเป๋าสีเขียวเหนียวซับนะคะ อันนี้ อันนี้แม่แม่เดย์ก็ชอบ มันจะแบบว่าวินเทจวินเทจหน่อยๆ สีแบบว่าไอ้นั่นได้ แต่ว่า เออช่วงนี้นะคะ ก็นี่แหละสีเขียวนะคะ มาแรงมากเลยนะคะ แต่แม่แม่ว่า เอ๊ะ บางคนสงสัย เอ๊ะ กระเป๋าแบบนี้จะใส่ของได้เหรอ มันเป็นรู มันเป็นรู ใส่ของก็หล่นหมด อ่า เราก็มีไอเดียมาคะ มาฝากนะคะ เช่นเราก็หาหมวกเก่าๆของเรามาใบหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป ใส่วางให้มันแบบว่า นี่ เห็นไหมคะ นี่ ให้มันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมคะ นี่ ใช่ไหมคะ ใส่เข้าไป นี่ เราก็สามารถใส่ของได้ ใช่ไหมคะ นี่ มันก็ มันก็ได้ เหมือนกัน หมวกอะไรก็ได้ก็ใส่ไป เนี่ย ก็ใส่ไป อันนี้แม่แม่ชอบสีนี้ ก็ใส่ไป แล้วก็วางได้นะคะ แล้วก็ แล้วก็เราก็หาอะไรที่มาแบบว่าตะมุกตะมิอีกหน่อยนึง แล้วก็ห้อยไป ห้อยไปค่ะ นี่ห้อยไป นี่เห็นไหมล่ะ แล้วก็หาอะไรที่มันดูแบบว่าเออ ถือแล้วน่ารัก อินเทรน อินเทรนไปอีก บวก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 ไปอีก สวยไหมคะ แล้วกระเป๋านี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าใครแบบว่าเอออยากอินเทรนเหมือนแม่แม่เดย์ก็ ดูตัวอย่างแล้วสนใจก็ทักไลน์มาได้นะคะ เลือกสามารถเลือกสีได้นะ นะคะ ชอบสีไหน เออคนเกิดวันนี้ชอบสีนี้เออได้เลยสั่งได้เลยนะคะ นี่เลย สวยไหม นะคะ นะคะ ไปดูได้เลยนะคะ บางทีแบบว่าเออพวกวัยรุ่นถือกัน เอ๊ะอันนี้น่าจะเข้ากับสีเราหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แม่แม่ก็เสนอมารีวิวนะคะ กระเป๋าช่วงนี้อินเทรนมากๆเลยนะคะ นะคะ กระเป๋า กระเป๋าถักไหมพรมเชือกฟอกนะคะ เลยนี่แม่แม่มารีวิว แม่แม่ก็ชอบสไตล์นี้นะ ไม่รู้ดิ ถือแล้วมันเข้าตัวเองดี นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ ฝากติดตามแม่แม่เดย์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย